I been reading book circle The Legend and the Maze Hercules and his school Hercules and his keep Spider-Man Soncho and Batman who is sweet
สไปเดอร์แมนชนหู
Hercules the fool so harpoon the list He said where do wanna go How long do wanna I'm not looking for time but
เอาไว้ <laughs>
ทำไมไม่กิน ทำไมเรา Some fairy tale you bliss.
เออ
มันล็อก
เออ
มันล็อก
เออ
ไอ้มันล็อก
Something I can turn to,
เออ
somebody I can kiss. I want something just like this.
เออ เออ
Do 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 do
อ่า ดื้อดื้อ
do do do
ดื้อดื้อดื้อเออเฮ้ยเฮ้ย เนี่ยห้องเนี้ยอ้าวอ้าว
do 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 do. I want something just like this. Do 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 do
ห้อง ห้องเมื่อ กี้บอกว่าอ๋ออ๋อ
do do do.
ใช่ไกด์ที่บอกอันนี้แหละ ที่บังคับ jump scare
Do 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 do. I want something just ไม่เชื่อ
ใช่
just like this.
อะไรไม่หนุ่ม
โอ โอเคโอเคไม่
ตูดูดู ดูดูดู
ต้องเชื่อได้เพื่อนล้อเล่นเว้ย
ดูดูดู ดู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 
อะไรวะ
I want something just like this. When reading books are full, the legends and the myths,
สบายสบาย
Hercules and his
สบายสบาย
อืมสบาย
soul,
สบาย
สบายสบาย
Hercules and his kid, the Superman and Roll, the super before he left.
นาโนแมคีซอน
<laughs> Standing here, I did alive. They were just like me, try to beat history.
That's my
But who to judge the right from wrong?
story. อ้าวไอ ไกด์มันก็เคยเล่นนี่หว่า
They is down กับฮะอะไรเคยเล่นอะไร
ไอ้ไกด์เคยเล่นไหมเนี่ย
กูเล่นมั่ว
เฮ้ยเล่นมั่วๆแต่เดาทางถูกเหรอ
ๆฮะอะไร
เออไอทางหมอเมื่อกี้ถ้าไปผิดอ่ะมันจะกลับมาใหม่เว้ยมันจะเป็น infinity เลย
เอ้าเหรอไม่รู้เนี่ย
เออ
คีย์การ์ด แล้วไงต่อ
อันนี้คือมันบอกถึงสัตว์กลายพันธุ์ที่มันหลุดออกมาเว้ย
อ่าฮะ
และและจดหมายที่ด็อกเตอร์ เขียนไว้ครั้งสุดท้ายคืออะไรสักอย่างนี่แหละ ลืม
The Superman alone แต่
อ๋อแล้ว
สบาย
There will be blood
มันตัวทดลองตัวนี้มันไม่น่ากลัวเท่าไหร่เว้ย
Shed
แค่มันจะโผล่มาจากบนหัวหรือ
Never understand to him be only one man.
ไกวิ่ง ไกวิ่ง วิ่งมันอยู่บนหัวมึงไอ้ไก
Standing เอ้ยเหี้ยละ ตื้อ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 ดึงตื้อตื้อ
<laughs> บอกข้อมูลผิดๆให้เพื่อนเขาเพื่อนจะได้เชื่อ
Memory is broken, I was just broken, the beautiful forgotten my name.
เย้ เย้
The memory is fire, the more I can fight, the more I go into, there will be blood.
เย้
Shed, made for the final and be only one.
เย้ เออเออเออ
Shed.
เย้
And go to and today they go to Julie go we go what they say.
เย้เย้เย้ เย้เย้เย้เออเออ
Oh no, there will be blood.
เออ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 
Shit.
เออ
โอ้บอกแล้วเจสซิมแซมไงรู้จักเปล่าเฮียมุลาสมากันเลสแดน
เออ เออ เออ
อ้าวเร็ว150พอนะ
เออ ทำไมวะเพื่อน
ก็ไม่ถึงเอา ก็หนึ่งพันชามไก
เอ้ยมันมีพันกว่าชั้นเลยนะไก
มัน save ไงมัน save ไปอยู่
อ๋อ
เอ้า
เออ
เหี้ย แค่ไอ้เหี้ยแค่ปลาหมึกน่ารักไม่ไกลกลัวเลยวะ
เออเนาะ ใช่ ลูป infinity
ไอ้แกไปถูกไงไกว่ามีโหเนี่ยมันเร็ว
อ๋อมันจะมีเสียงบอกนี่หว่ามันมีเสียงยังไงบ้างวะไก
ตึงตรง ตึง
ต้อง
อืด
ต้อง
อ๋อ
ตืดผิด
ต้อง
เออ
ขวา ขวาอืด เอาอืดขวา
เออ เอาพี่ค่ะ
อืดอ่ะขวา ต้องตรง อืดขวาต้องซ้าย ไม่ได้เหรอ หลัง เอาพี่ไม่ได้ยิน อืด อืดอันก็เป็นขวาต้อง
ต้อง
ตรง ตรง ตรง
แล้วก็ตรงอีกปะ
ซ้าย
ไปซ้ายเอ้ยเอาเอาอ่ะ เราว่ามันเริ่มแปลกขึ้นเรื่อย
Standing here, buried alive, they are just like me, try to be history.
อ่า ห้องสี
โอเคสำหรับวันนี้ขอสำหรับไปก่อนหายตัว
เรื่องอะไรอ่ะ